สวัสดีครับทุกคน สวัสดีกับรายการพ่อเอื้อใจกล้านะครับ คลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังการถ่ายสตุ๊ดจ๊อบนะครับ วันนี้นะครับสตุ๊ดจ๊อบเขาจะมาบุกร้านพงเพชรหมูกระทะนะครับ ก็เลยให้พี่ฝุ่นออกรายการซะหน่อย เพราะว่านานๆทีเนี่ยพี่ฝุ่นจะได้ออกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเมื่อก่อนเป็นดาราจ้ะ
โอ้โหเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องนี้ด้วยแต่คลิปนี้เนี่ยหลังจากการอัดทุกอย่างเสร็จเดี๋ยวจะมาสรุปกันว่าพี่ฝุ่นเนี่ยเคยจะได้เป็นดาราด้วย เดี๋ยวจะมาดูกันว่าประวัติของพี่ฝุ่นเนี่ยเขาจะพูดเรื่องเนี้ย
แล้วเอาไปรู้เลยว่าเอาไปเปรียบเทียบไปเทียบเคียงกับใคร
ให้พูดเลยใช่ไหม
ให้พูดเลย
เดี๋ยวให้พูดเลยแล้วบอกว่าพี่ฝุ่นพูดเรื่องนี้ประมาณเกือบ100 ครั้งเพราะเขาเหมือนภูมิใจและดีใจมากๆกับการที่ได้เป็นดาราในครั้งนี้
เดี๋ยวให้รู้เลยเทียบเคียงกับใครอ่ะ
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวตอนนี้รอทีมงานมาที่ร้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวคุณเอ็มคุณปิงคุณนิวเขาจะตามมาทีหลังนะครับเดี๋ยวมาดูความวุ่นวายว่าจะวุ่นวายขนาดไหนแล้วเขาจะทำอะไรบ้างนะครับตอนนี้เราก็รอพี่ปิงมานะครับ ก็ ยังไม่มาเลยอยู่ไหนอันนี้ก็คือ อะไรลูกค้าที่ร้านเรานะครับตอนนี้ก็
แต่จะหมดแล้ว
กำลังจะหมดแล้วอุ้ยนี่ดารามา
สวัสดีครับผม
อุ้ยดารามา
สวัสดีครับผม
แล้วอีฝุ่นบอกออกมาอีกแล้ว
ค่ะ ตอนแรกจะชวนแฟนมากินที่ร้านหมูกระทะพงเพชรพอชวนปุ๊บบอกเลิกเลย
อ้าว อาถรรพ์เหรอ
แล้วตอนแรกอีฝุ่นบอกอะไรไหมวันนี้อีปล่อยอะไรนะ
บอยแมนมากเท่
แต่งตัวเท่ว่ะก็ใครไม่รู้ว่าพี่ปล่อยเป็นลุกนะครับ
ออกแนวเท่แล้วเหรอ
<laughs> ตอนนี้ทีมงานก็มาแล้วนะครับพี่น้ำนะครับพี่น้ำก็พยายามยืดให้มันสูงที่สุดนะครับ ไอ้น้ำมึงก็ถ่ายแล้วถ่ายอีกเนาะร้านกลัวเนาะจนรู้มุมไปหมดแล้วต้องถ่ายมุมไหนอะไรบ้างอ่ะ
น้ำ
นี่แล้วเรามีคนมารีวิวอีกแล้วนะครับนี่ วันนี้เป็นวันเกิดของพี่ปิงด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์กันนะครับ อ๋อ
รับทุกท่านเข้าสู่รายการสตุ๊ดจ๊อบค่ะ
สเตอร์จับ
เอ็มน่ารักมาก
หลังจากห่างหายไป
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการทำงานกันข้างในเลยแล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวต้องไปรีบทำงานต่อแล้ว
อ๋อหยิบเก้าอี้
อ๋อเตรียมพร้อม
ขออนุญาตลูกค้าแล้วถ่ายได้
ขออนุญาตลูกค้าแล้ว ได้
ลูกค้าจะทำงานที่ร้านไหมคะ
มาแล้วเลยเนี่ย
อ๋อรับอะไรของออฟอะ
เออดูคล่องนะพี่นิวดูคล่อง
ไม่ใส่กุ้ง
นี่ไง
แล้วไหนไม่ใส่กุ้ง
นี่ไง
ไม่กุ้ง
อีปุ่นบอกให้เขียนว่าไม่กุ้ง
อะไรครับ
ชุดใหญ่หนึ่งไม่กุ้งค่ะ
โอเค
น้ำอัดลมหนึ่งโค้กหนึ่ง
เออ
น้ำเปล่าเล็กหนึ่ง
โต๊ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวอ่านเองได้ครับโต๊ะอะไรเอ่ยโต๊ะอะไร
โต๊ะ14ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
นี่โอ้ยเก่งมากเลย
<laughs> เป็นไงบ้าง
นั่นแหละ
<laughs> นี่คือบรรยากาศนะครับ
เมียมึงจะไปยกเตาเปล่าอะไรตอนเนี้ย
อะไรนะ
เมียมึงจะไปจุดเตาร้อน
เดี๋ยวก็รู้มันเหนื่อยจะตายห่ายกเตาอะ เอาแล้วตั้งเอาแล้วเมียกูไปแล้ว
โอ้ยไม่ไหวหรอก
โอ้เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวหรอก
<laughs>
เอาน้ำซุปใส่ก่อนเอาน้ำซุปใส่ก่อน
เติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำ
เอาน้ำซุปไปก่อนเอามา
หนูให้
เออ ตรงนี้ต้องใส่ตรงนี้เลย
ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันฟู
เอาเขาบอกให้แต่ตรงเนี้ย
ใส่ตรงนี้นิดนึงก่อน อีปิ๊งใส่เลย โอ้ยสงสารลูกค้าว่ะ
เอาดิดูดิเอาดิไปยกหนึ่งสองสามเออ
เดี๋ยวขอโทษนะคะลูกค้า โอ้ยมึงจะได้ไม่ได้ลูกค้า
<laughs> มึงว่าลูกค้าจะไหวปะ
โอ้ยสงสารลูกค้า
สงสารลูกค้าว่ะเอาตอนนี้กูทำบิลก่อน
แต่ดีที่ลูกค้าคนเนี้ยมา3 รอบแล้ว
โอเคเขาเก็ตเขาเข้าใจเป็นไงบ้างวะน่ะโอ้ยโอ้ยโดนรุมหมดแล้วนะ
แล้วปิงเอาน้ำซุปไป
<laughs> ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งไปเร็วๆ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว Happy
มา
ครับ
Birthday to you
ค่ะมาค่ะมาค่ะ
ไป
มาค่ะ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวปิงเอง
โต๊ะ16ให้หน่อยจะให้
ตัว16เมื่อกี้เอานึงไปนึง
แล้วเขาออกสัมภาษณ์ด้วย
อะไรนะ
เราออกสัมภาษณ์ด้วยรายการสตุ๊ดจ๊อบ
ออกสัมภาษณ์เป็นครั้งแรกที่เราให้เธอออกเต็มๆเลยอะ
ก็มึงมัวแต่เข้าในครัวสิ
<laughs> เขาสัมภาษณ์อะไรบ้างเมื่อกี้นี้
เราฝากร้านแล้วให้มาให้เปิดใจมาร้านเราดู
เออ เออ
เขาสัมภาษณ์ว่าอุปสรรคของการเปิดร้านหมูกระทะคืออะไรแล้วเขาให้คะแนนการทำงานที่เป็นพนักงานร้านเราอ่ะแค่
มึงเป็นคนให้คะแนนใช่ไหม
เขาให้คะแนนตัวเองสิ
อ๋อ เอาดิ
เยี่ยมอ่ะ
ดูดิ
ฝุ่นอะไรเด้
<laughs>
เอ็มให้คะแนนตัวเอง6ที่ข้ามไปเพราะว่าความชอบกินหมูกระทะก็เลยให้6ส่วนนี้ปิงให้2
อ่า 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 หรอ
ที่แบบว่ามันวุ่นวายความแบบร้านหมูกระทะมันวุ่นวาย
เออ
คนนั้นจะเอานั้นคนนี้จะเอานี้แล้วมันเป็นคนความจำไม่ดี
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอีนิว
ส่วนไอ้นิวอ่ะให้5
ก็ถือว่าทำได้
ทำได้แต่ก็เหนื่อยร้อนบอกมันร้อนจริง
กูบอกแล้วมันเหนื่อยการทำหมูกระทะมันสุดยอดแล้วมึง
แล้วเขาก็ถามว่าแล้วจะฝากอะไรสำหรับคนที่อยากจะเปิดร้านหมูกระทะ
เออ
กูบอกว่าต้องมีความอดทนอะ อดทนเลยอะ
<laughs>
<laughs> เอาจริงไหมล่ะเอาหนึ่งต้องใจรักด้วย
จริง เออ
อ่ะมึงชอบทำอาหารมึงอ่ะมีความใจรักกูก็ชอบใจรักบริการแล้วชอบค้าขายใช่ป่ะมันก็มีความใจรักแล้วก็ความอดทนกูบอกแค่นั้น
สิ่งสำคัญเลยอดทนเท่านั้น
ใช่กูบอกอดทนกูว่าไม่ตอบอะไรอ่ะกูว่าตอบอดทน
เออ ไปทำงานต่อไป
ไม่เอาแล้วเหนื่อยแล้ว ที่นี่เป็นที่ติวหนังสือได้นะคะเป็นที่ติวหนังสือได้
เออที่นี่เป็นที่ติวหนังสือกินหมูกระทะ
เอาที่มึงติวหนังสือมา
I was student.
I was student. Yeah.
Yeah. Yes, I was student.
ถ่ายเลย
I was student ก็ I want full
Yeah.
แปลว่าอะไร
I was full.
full
แต่ว่าช่างมัน
full ใหญ่ไงใช่ปะ
ใหญ่ full แปลว่ามาก
เออเห็นไหม
full ว่าเต็มใหญ่
มากเออ
เต็มเต็ม
แต่ถ้าอันเนี้ย
ได้เหมือนอีป่านทรงครูมากเลยอ่ะครูติวเตอร์มากเลยอ่ะ
เป็นปัจจุบันมันจะแบบ
นี่เด็กเฟชชี่สองคน
โอเค
นี่
พอละไม่อยาก
งงกันจี้งงละมึง
เดี๋ยวเขาจะมีการกินแล้วกินหมูกระทะกันก่อนแล้วก็จะมีการเป่าเค้กนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าพี่ปิงเนี่ยจะตื่นเต้นขนาดไหนนะ
เค้กวันเกิด เออโอเค อ่ะ
เบคอนมาแล้วครับเบคอน
นี่เดี๋ยวมันแก้ไม่เป้งเป้ง
เป้งเป้งเป้ง เป้งเบคอนเป้ง อันนี้นะครับก็คือเค้กของร้านพงเพชรหมูกระทะของเรานะครับทุกคน อันนี้ของพงเพชรหมูกระทะนะครับอันนั้นของสตูจ๊อบ
จ้า เปิดเพลงยังฉันเปิดเพลงยัง
ไปละ
<laughs> เออเออก็ชอบว่ะ <laughs> อ่า อ่า
อ่ะอันนี้ของพี่เปิ้ล
อันนี้
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Day to you อ่า
คู่กันเหมือนกับบ่าวสาว
โอ้ย
แล้วทำไมของกูเป็นยันน่ะไม่ให้ยันนิวอ่ะ
เออ เฮงปังๆนะครับเฮงปังๆจ้าทั้งสองคนเลย
ขอบคุณนะคะ
อ่า
อิงเขาไม่ให้เป่า มึงเป็นใครมาสั่งกูไม่ให้เป่าอ่ะโบราณเขาถือแล้วมึงเป็นใคร
โบราณ
โบราณใครถือ
โบราณ
เขาใคร
เค้กโบราณ
เอออ่า อ่า
นี่จ้าตัวนี้ขายเองนะจ๊ะเข้าปีที่ 6 แล้วไม่ได้จ้างใครเลยฉันเป็นเจ้าของแบรนด์เองจ้ะตัวนี้คนที่หน้าติดสารสเตียรอยด์สิวเสี้ยนสิวอุดตันสิวหนองสิวอักเสบสิวฮอร์โมนใช้ได้ทั้งหมดตัวนี้นะจ๊ะ65 กรัมแล้วก็แถมถุงตีฟองตัวนี้สังเกตความนิ่มความนุ่มนวล ดูดิ เห็นไหมเห็นชัดๆไหมเห็นชัดๆเลยไหมจ๊ะเอามาพูดเรื่องราคาจากปกติ 1 ก้อน 250 บาทโปรโมชั่นคือ 1 ก้อน 129 บาทส่งฟรีถ้าซื้อ 3 ก้อนจาก 750 เหลือ 329 บาทส่งฟรีใครสนใจ add ไลน์ได้เลยจ้ะ
ครับยินดีต้อนรับสู่ร้านพงเพชรหมูกระทะอีกรอบหนึ่ง
ทำอะไรอ่ะ เพื่อทำ vlog ได้เลยเหรอกูทำปุ๊บมี vlog เลย
<laughs> มี vlog อีนี่ก็รีบจังเลยอ่ะ
รีบอะไรอ่ะเมียมึงนั่นแหละ
เอ้ยอย่ามาว่าเมียกู
กูบอกว่ากูจะกินหมูกระทะ
จะกินไหมเนี่ย
กูว่าอุตส่าห์อ้างมึงกูจะแดกหมูกระทะ
อ่ะมึงก็ไม่กินอีกโทษอีมิกได้กินไหม
กูบอกว่ากูจะรออีวินแล้วกูจะกินข้าวกับมันกูจะกินหมูกระทะ อีเอมบอกว่าอยากแดกแต่เหล้ามันจะหลับอยู่แล้วอย่างเงี้ย
เลยได้อีมิกดิงงไปหมดเลย
กูก็ลืมเตรียมขอโทษด้วยแล้วกัน
<laughs> เอาจะบอกว่าเป็นไงบ้างรสชาติหมูกระทะกูอ่ะ
น้ำจิ้มอร่อยมาก
เออ
หมูเนี่ยของ จ่าฟาร์มแอบมาแล้ว
<laughs> จ่าฟาร์มคือไก่
อ๋อเหรอ
แค่นี้เองอ่ะเออ
อร่อยไหมอร่อยจริงๆก็เลยต้องมากินอีกรอบนึง
เอออร่อยอร่อย แล้วพี่ปิงว่าไง
ก็ดูดิแดกจนเลือดเต็มปากไปหมด
ไม่ใช่อันนั้นมันยาง
อ๋อเหรอ
กูทาติน
เดี๋ยวกูขอดูกล้องหน่อยดิโอ้กูว่าแล้วย้อนแสงหน้าเละบูบะไปหมด
เออนี่สวยดิ
โอ้โห
เออสวยเลยเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยสวยแล้วอาจจะไปกินก็กินไม่กินก็กลับ
อุ้ยแรงมากไล่ลูกค้าเหรอ
ซื้อสะโพกปลอมให้ยังของขวัญ
ไม่มีวันเจริญนะ
อันนี้สะโพกแล้วนะมีแล้วมีแล้ว เออ
อะไรอี
อักเสบเปล่าตรงนั้นที่มันบวมออกมา
ไม่
<laughs> กลับกันแล้วนะครับทุกคน ไปแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็มาปิดท้ายกันที่หมูกระทะร้านเรานะครับเป็นหมูกระทะที่อร่อยที่สุดในโลกแล้วนะครับทุกคนนี่น้ำจิ้มนะครับเชิญมาได้นะครับที่ร้านเรานะครับร้านเดิมนะครับเลี่ยงเมืองปากเกร็ดสามัคคีนะครับ แล้วก็ใครที่อยากรู้อะไรก็ไปติดตามในเพจได้นะครับลองโทรไปหาเบอร์ในเพจดูนะครับโทรตอนไหนก็ได้ทุก24 ชั่วโมงเลยนะครับ นะครับเรามาถึงท้ายคลิปของเราแล้วนะครับทุกคนเราจะบอกว่าต้นคลิปของเราพูดว่าพี่ฝุ่นน่ะจะพูดถึงเรื่องการจะได้เป็นดาราของเขา
เอาโทรศัพท์มาดิ
เรื่องเนี้ยคือเขาพูดประมาณ100 รอบแล้วว่าอยากว่าเป็นดาราคนไหนมีคนทาบทามจะเป็นดาราช่องอะไรอ่ะ
อ๋อตอนสมัยก่อนนะ พูดไปก็หาว่าโกหก
พูดเลยอ่ะลองดู
มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะมึงเมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อนก็อาจจะขึ้นรูปมึงอาหารรูปกูตอนนั้นนะติง
ติ้งสวยๆเลย
กูจะได้ฟังว่าเขาอะจะเอากูไปปั้นเทียบเคียงกับใครณตอนนั้นน่ะนางเอกคนเนี้ย
เพราะอะไรก่อนเพราะอะไรถึงเขาถึงมาทัก
เขาบอกว่ากูหน้าคล้ายเวของนางเอกคนนี้
เออ
แล้วกูก็เลยบอกเขาว่าเขาพยายามจะ message มาให้ส่งอีเมลมาแบบว่าจะเอาเข้าช่อง
เออ เออ
สังกัดพูดช่องมากสีแล้วกัน
โอ้
ณตอนเนี้ยน้องถามว่าเขาบอกว่าพี่ฝุ่นอะหน้าเหมือนใครที่แบบว่าณตอนนั้นเบอร์คนนี้ยังไม่ได้ดังด้วยนะแต่ก็กำลังจะเริ่มดังเหมือนกับเป็นแววรุ่งมารุ่งมาแรงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า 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 มากำลังคนนี้สวยแน่ๆดังแน่ๆ
คนนี้สวยแน่ๆอะไรเงี้ย แล้วเขาเอาเราไปเทียบกับคนนั้นแล้วแบบ
คือคนนั้นเขาดังเริ่มดังปุ๊บเห็นหุ้ยคนนี้แหละเฮ้ยแม่งเป็นเงาได้เลย
โหเป็นเงาเอาเป็นคู่แข่งกันอะ
เออ เออ
เอาเป็นคู่แข่งกันอะไรเงี้ยเราก็ไม่มั่นใจตัวเองเราบอกว่าถึงเราจะตัวเล็กอะไรเงี้ยจะผมรอตัวเล็กหน้าเล็กหน้าเรียวอะไรเงี้ยแต่เราบอกว่าหนูอะเราเงียบเราไม่ตอบ message เขาเราไม่ส่งเขาเรียกอะไรอะ
ทำไมคิดอะไรอยู่ทำไมถึงไม่ตอบเขา
ไม่ตอบเพราะเรารู้สึกว่าเราอะตัวจริงไม่ได้สวยเราก็ตอบเขาว่าเรารับโทรศัพท์เพราะว่าหนูว่าตัวจริงไม่ได้สวยเขาบอกว่าเออแชมป์
เออ ใช่ไม่สวย
แล้วมันมืดขึ้นเนี่ยมันจะข้างยังไงนะน่ะ
สวยสวย
ตัวจริงไม่สวยเขาบอกว่าเขาว่าต้องหนูแค่ถ่ายรูปขึ้นเฉยๆกูก็ตอบไปแบบนี้เขาบอกว่าก็ต้องการคนขึ้นกล้อง
อ่า เอาแล้วเริ่มดีใจใหญ่ละ
เพราะว่าหนูหน้าตาคล้ายฟังดีนะ
เออ
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก
โอ้ โอ้โหใบเฟิร์นมึงอะใบหนาดไอ้เหี้ย
เขาบอกอย่างนี้จริงอ่ะเดี๋ยวเอารูป กูเอารูปให้ดู
มึงส่งมาให้กู
กูส่งรูปให้ดู
อ่ะขึ้นตรงนี้เลยนี่ปิ้ง
มันยังไม่ลบอีกหรอข้อความนั้นอ่ะ
เขาบอกอย่างนี้ จริงๆยังมีข้อความใครไม่รู้เมื่อก่อนกูเคยอาจจะเคยส่งให้เพื่อนดูอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องจริง
ก็สรุปแล้วก็คือเป็นใบเทียบใบเฟิร์นได้
ช่องมากสี บอกใบเฟิร์นพิมพ์ชนก เขาบอกว่านอกนั้นอ่ะเดี๋ยวเอามา modify ได้เอามาเข้าช่องแล้วไม่ได้เอาไปแบบเป็นไก่กานะไปเป็นนางเอก
โอ้โห มึงเสียโอกาสตรงนั้นได้ยังไงวะ
พี่เบียงรู้เลยคนนึงพี่เบียงรู้จักเขาเป็น
แล้วทำไมถึงไม่ตอบรับเพราะอยากรู้
พี่เบียร์ เราเนี่ยหลักเราก็ไม่เอาเราก็ไม่ตอบเราก็บอกเราทำงานแล้วนั่นนี่เราไม่มั่นใจไงเพราะเราไม่สวยเราคิดเราไม่สวยแค่นั้นแหละ
เขาเห็นตอนนี้
เราไม่ไปเขายังติดตามไอจีอยู่เลยตอนเนี้ย
เขาเห็นอยู่ใช่ไหม
เขาก็ถ่ายรูปกับอ้ำ
<laughs> ผัวบอกว่าเขายังเห็นอยู่ใช่ไหม
เขาก็ยังถ่ายรูปกับพวกดาราเบอร์ต้นๆของประเทศไทยพี่อ้ำพัชราภาไข่มุกอะไรอย่างเงี้ย
โอเค โอเค
รู้เลยช่องไหน
และนี่ก็คือเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เล่าความภูมิใจให้ลูกให้หลานให้เพื่อนๆฟังประมาณเกือบ200 รอบแล้วนะครับทุกคนฝา
เพื่อนๆคอมเมนต์ได้นะคะ
กคอมเมนต์
เหมือนกดหนึ่ง
หนึ่งคือพี่ฝุ่นเหมือนใครมากที่สุดแล้วก็พี่ฝุ่นเหมือนใบเฟิร์นจริงไหมนะครับทุกคนก็นี่แหละนะครับจริงๆแล้วอ่ะก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาร้านด้วยวันนี้นะครับคลิปนี้ก็อัดให้เป็นแบบน้ำจิ้มดูเบื้องหลังการที่สตูดิโอเข้ามาทำงานยังไงนะครับก็คือวันนี้ยุ่งๆมากๆลูกค้าก็ พอมีอยู่นะครับทุกคนก็วันนี้ไปแล้วนะครับใครที่อยากจะมาก็มาได้นะครับร้านพงเพชรหมูกระทะยินดีต้อนรับนะครับบ๊ายบายครับ พอเหอะมาตอนนี้ไม่ได้แล้ว หยุดกับอดีต แล้วทำปัจจุบันให้ดีที่สุดครับ